สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับมื้อนี้ก็ ไม่ค่อยได้ถ่าย ลง YouTube ไปนะมื้อนี้ไม่ค่อยว่างด้วย เพราะมื้อนี้เข้าไร่แล้วก็เตรียมตัวจัดจัดงานเตรียมตัวจัดงานนะ จัดงาน งานแต่งงานแต่งให้ลูกสาว ก็กำลังยุ่งอยู่ก็วันนี้ก็มาถ่ายพันเจ็ดแปดเก้านะอันนี้มาถ่ายพันเจ็ดแปดเก้าให้ดูอันนี้ก็ น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายนะเนี่ย เป็นแปลงล่าสุด เพราะ ชุดนี้เกี่ยวแล้วนะก็ เกี่ยวไปได้ สี่สิบไร่แล้ว ได้ไป สี่สิบแปดเกียนนะ เกียนกว่าๆ ก็ยังเหลือชุดนี้นี่นะที่ยัง สองฝากที่ยังไม่ได้เกี่ยวแล้วก็แปลงเขา แปลงเขาก็น่าจะเกี่ยวหลังเสร็จงานแต่งลูกสาวนะ ทีนี้ก็ลงพันเจ็ดแปดเก้าหมดเลยนะอันนี้ก็อายุประมาณ ยังไม่โอ้ยังไม่ยังไม่ได้เจ็ดสิบวันนะอันนี้ วันนี้ก็วันที่ประมาณเดี๋ยวนะวันนี้วันที่ยี่ ยี่สิบเจ็ดเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ได้หกสิบประมาณหก หกสิบห้าหกประมาณหกสิบห้าวัน นี่นะ ประมาณหกสิบห้าวัน ก็มีสองฝากนะทุกคนนะอันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะยาวไปนู้นนะ ก็มาดึงน้ำเติมสักหน่อยนะฝนถามว่าฝนเยอะไหมก็ หาดินก็เริ่มขาวๆนะ มาเติม แล้วก็เดี๋ยวหลังจาก งานแต่งลูกสาวเสร็จเดี๋ยวก็จะมาดึงใหม่ทีจะมาดึงใหม่พร้อม หยดปุ๋ยด้วยนะหยดปุ๋ย อันนี้ก็ใช้เป็นระบบน้ำหยด อันนี้ไม่ได้ทำรุ่นนะลองลองลองดูว่า ถ้าเราไม่ทำรุ่น เขาจะเป็นยังไงนะแล้วก็ปุ๋ยก็ ให้ทั้งน้ำเลยนะ ปุ๋ยให้ทั้งน้ำ ให้ทั้งสายน้ำหยดไปเลย สูงนะ สูงเลย ออกเนี่ย แค่คอเลยอะฝักแค่คอลุงน้อยนะ ถามว่าต้น สวยไหมต้นก็ใช้ได้เลยนะนี่นะ ก็ลุพริกนะแปลงนี้ทำพริก ลุเอาพริกออก แล้วก็ไถ หยอดแห้งเลยแปลงเนี้ยนะ ลองดูนะ ไม่เคยหยอดสักที ผลที่ออกมาตอบโจทย์มาก สวยเลยนะ สวยชอบใจลุงน้อยชอบใจนะเดี๋ยวปีหน้า จะทำอีก จะทำอย่างนี้นะจะทำเพิ่มขึ้น จะทำแบบหยอดแห้งเนี้ยหลายๆไร่ หม้อก็ทำที่วางใหม่นะทุกคน กล่องที่ใช้เป็นกล่องสแตนเลสทำอันนั้นก็ แตกนะ เขย่า เขย่ามากแตกแล้วก็เปลี่ยนหม้อลูกใหม่นะ หม้อก็ใช้ได้ประมาณ ปี ได้ประมาณปีเสีย ลูกแรกก็เขาเรียกอะไรเก้าสิบแอมป์เนาะ เออซื้อลูกนี้ก็เป็นร้อยแปดสิบ ลูกแรกซื้อมาในราคา สองพันแปดร้อย นะลูกนี้ถูกกว่านะ ลูกนี้ สองพันเจ็ดร้อย มากแอมแต่ก็ราคาถูกกว่าก็ไม่รู้สาเหตุอะไรนะก็ถูกกว่า ส่วนลูกเก่าเราไป turn เขาก็ตี ที่ลุงน้อยไป turn เขาตีให้สี่ร้อยนะ ก็จ่ายอันนี้ก็แค่ สองพันสามร้อย นี่นะอันนี้ก็อีกแถบนึง ริมริมนี้ก็จะหยอดที่หลังนะแถวริม ก็มันห่างห่างถนนลุงน้อยก็ไม่รู้จะทำไงก็ ใช้จอบนะขุดแล้วก็ ใช้หยอด หลุมละเม็ดสองเม็ดลุงน้อยค่อยๆหยอดก็เสียดายนะ ก็เลยต้นเขาจะเล็ก เพราะเขานั่นทีหลัง นี่ก็บ่ออีกลูกนะ นี่ก็จะเป็นบ่อนาหก อันนี้ยังเปียกอยู่นะ อันนี้เป็นสายยี่สิบเซนก็จะหยดได้ชุ่มกว่า อันนี้เดี๋ยวก็หลังจากเสร็จงานเดี๋ยวก็จะมาหยด ก็ประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวมาดูอีกทีมาลุ้นกันว่าแปลงนี้ จะได้ไร่ละกี่ตันนะ นี่นะ ส่วนนี้ก็เดี๋ยว ปล่อยให้ผุให้อะไรสักหน่อยนะแล้วก็จะไถไถแล้วก็ลุงน้อยว่าจะปราบที่สัก สักหน่อยนะ ปีนี้ว่าจะปราบที่สักนิด แล้วก็รอทำอีกทีก็น่าจะเป็นคราวฝนเลยนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่เลยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ